ครับในประเด็น ห้าสิบสอง ปีวัดพระธรรมกายนะครับผมก่อนที่เราจะไปประชาสัมพันธ์กันเนี่ยเรามีคลิปวิดีโอตัวอย่างนะครับให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันครับ
เชิญครับ
วัดพระธรรมกายสร้างแรงบันดาลใจให้ดิฉันทำความดี โดยหลวงพ่อทั้งสอง คุณครูไม่ใหญ่ คุณครูไม่เล็ก คุณยายและทีม เป็นต้นบุญต้นแบบสร้างบารมี อย่างจริงแสนจริง ชัดเจนต่อเนื่อง เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ที่จะสร้างพระให้เป็นพระแท้ สร้างวัดให้เป็นวัด สร้างคนให้เป็นคนดี สร้างเยาวชนให้เก่งดีมีความรู้คู่คุณธรรม ดังนั้น วัดพระธรรมกาย หลวงพ่อ เป็นแรงบันดาลใจให้ดิฉัน รักการสั่งสมบุญ สร้างบารมี ทานศีลภาวนาปฏิบัติธรรมอย่างยิ่งยวด และให้เป็นกัลยาณมิตร ชักชวนคนทำความดี เพราะนี้คือทางรอด เร็ว ปลอดภัยที่สุดในสังสารวัฏ มนุษย์ทุกคนมีพระธรรมกายภายในค่ะ
ครับผมนี่ก็เป็นตัวอย่างข้างต้นนะครับขอบคุณคุณจันยาผู้บาวาร่านะครับจากทางประเทศญี่ปุ่น
ครับ อืม
นี่ก็จะเป็นนะครับในส่วนของการที่เชิญชวนคุณผู้ชมทั่วโลกมาทำอะไรกันดีครับคุณนฤพัฒน์
ครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาอัดคลิปวิดีโอประเด็น ห้าสิบสอง ปีวัดพระธรรมกายนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ คำถามก็คือว่าวัดพระธรรมกายสร้างแรงบันดาลใจให้คุณทำความดีได้อย่างไร ตอบคำถามประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ ตั้งกล้องเป็นแนวนอนสำหรับการส่งเทปหรือว่าอัดคลิปนะครับ เป็นแนวนอนนะครับ หลายท่านบางทีส่งมาเป็นแนวตั้งนะครับผมก็รบกวนนะครับ
ครับ
ถ่ายเป็นแนวนอนนะครับ แล้วก็สามารถส่งไฟล์มาได้ที่อีเมลนะครับ บุญเวนิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม พร้อมทั้งส่งชื่อและก็นามสกุลอีกด้วยนะครับ
ครับผมนี่ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นหลักฐานแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้ปลื้มถึงบุญคือพี่รณกรกำลังนึกถึงสมัยตอนที่เป็นประธานกองฉลองพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์เนี่ยครับเวลาที่จะเป็นประธานกองเนี่ยก็จะมีใบนะครับให้เราเนี่ยติดรูปด้วยเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ที่อยู่ต่างๆนี่ครับ
อืม ใช่ครับ ครับ อืม
แล้วก็เป็นเหมือนกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่จะนำไปบรรจุที่พระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์อันนี้เช่นกันครับ
ครับ
จะเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชีวิตของเราในการสร้างบารมีที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในวาระโอกาสครบรอบ
อืม
ห้าสิบสอง ปีวัดพระธรรมกายด้วยนั่นเองดังนั้นส่งเข้ามากันเยอะๆนะครับแล้วก็จะได้มาร่วมกันทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรร่วมกันด้วย
ใช่ครับ ครับผมเป็นต้นบุญต้นแบบนะครับให้กับคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็สาธุชนทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับช่วงเช้าวันนี้นะครับผมเวลาการถ่ายทอดสดได้หมดลงแล้วครับ คุณรณกรเอี่ยมกำชัยและผมนฤพัฒน์พิญโยธรรมกร
ครับ
พร้อมทีมงานต้องลาทุกท่านไปแล้วครับ ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ